สวัสดีครับผม .a
ผม .b
วันนี้เราสองคนนะครับมาจาก .a 2 Shop Thai นะครับผมจะมา
ใช่ครับผม
Review Azuremir นะครับหรือว่าเป็นมังกรเกาหลีนะครับผมซึ่งมังกรตัวนี้เนี่ยจะแถมมาพร้อมกับบัตร
ครับเป็น ใช่ครับ นิกซอนนะครับ
Nexon นะครับหรือบัตรชมการแข่งขันของ Nexon นั่นเองนะครับผมเราได้ซื้อมาแล้วนะครับผมก็จะได้มา
อืมใช่ครับผม
2 ชิ้นด้วยกันตามนี้นะครับผมโดยมังกร Azuremir เนี่ยมีความหายากระดับ Mythical เนาะเดี๋ยวเราไปลอง
อืม
Review คร่าวๆนะครับว่าเป็นประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับมังกร Azuremir
อืม
เดี๋ยวเราให้ดูรูปอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวเราไปวิจารณ์ในเกมแล้วกัน
โอเคมีตอนบินไหมครับ
นะ นี่ตอนบินเป็นประมาณนี้
อืม โอเค เลยขึ้นเลยลงนะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าครับผม
ครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะ ก็ตัวมังกร Azuremir นะถือว่าเป็นมังกรตัวเดียวเลยเนาะที่เป็นฝั่งเอเชีย
อ่าใช่ครับ
ที่เป็น Courier นะฝั่งเอเชีย
อืมครับผมเป็นตัวยาวๆ
ก็จะเป็นมังกรยาวๆนะครับ เหมือนกับที่เราเห็นกันตามศาลเจ้าวัดจีน
อืม ใช่
นะครับผม นี่ทำไมนานจัง
มาแล้วครับโอเค
โอเค เดี๋ยว set up นิดนึงนะครับ
Before me.
โอเค เรามาดูตัวธรรมดาก่อน นะ โอเค ก็ ตัวมังกร Azuremir นะครับผมก็จะเป็น มังกรสีน้ำเงินนะถือลูกแก้ว2 ลูกเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับผมจริงๆคำว่า
อ่าใช่ อ๋อ อืม
Azur เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศส
ใช่แปลว่าอะไรครับ
นะผมที่แปลว่า ท้องสีท้องฟ้าครามนะครับผมเป็นสีท้องฟ้า
อ๋อครับผม
สีสวยของน่าจะเป็นมังกรจากท้องฟ้านะคำว่า
อืม
Azuremir นี่น่าจะเอาคำว่า
อืม
Azur เนี่ยมาจากคำว่าท้องฟ้ามากกว่าคำว่า
อ่า
มากกว่าสีของท้องฟ้านะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราลองเดินให้ดูนะครับผม
อืมเป็นเลื้อยเลยครับ
จะเห็นว่า ใช่ครับ
อืม
ไอตัว Azuremir นะครับจะไม่เดินนะครับผมจะเป็นการใช้การเลื้อย
อืม
ไปตามพื้นนะครับผม
คล้ายๆงูเลย
ใช่ครับเหมือนกับงูเลยนะครับเลื้อยมันอยู่ในน้ำเลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าล่องไปตามลมนะครับผมอาศัยลมในการล่อง
เออ <laughs> ใช่อ่ะ อืมครับ อืม
เราให้ดูมุมสูง นะผมก็จะเลื้อยประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ
The battle begins.
โอเค แบบนะครับ
Magic shall not prevail.
เดี๋ยวเราจะลองให้ดูตัวบิน
อืม
นะครับผมว่ามันเป็นประมาณไหน ก็คือตัว Azuremir นะครับหลังจากที่เราอัปเกรดเป็น Flying Courier หรือว่าเป็นตัวบินแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีลักษณะเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีการเลื้อยที่ไม่เหมือนเดิมนะความพิเศษของ
อืม ขึ้นลงใช่
Azuremir เนี่ย จะอยู่ที่การเลื้อยที่สวยงามนะครับผม
อืมครับเลยขึ้นลงด้วย
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนี้จะเป็นประมาณไหน
โอเค
ครับนี่ครับจะเห็นว่ามันเป็นแบบว่าเลื้อย
ล่อง ใช่ล่องไปตามลมเลย
ล่องไปตามลมใช่ครับผม
ใช่
ไปเรื่อยๆนะครับผมแทรกไปตามร่องป่านะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูมุมสูงกัน นี่ ครับผมป่าบังครับเดี๋ยวเราเอาตรงที่มันเห็นหน่อย นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเลื้อยแบบเร็วๆให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหน
โอเคครับ
เลื้อยแบบเฟดนะครับนี่ครับจะเป็นหมุนๆประมาณนี้นะครับ
อืม
ถ้าเราดูระยะใกล้นะครับผม
อืม
ก็จะเห็นถึงการเคลื่อนไหวที่มองไม่ทันเลยเห็นถึงการเคลื่อนไหวที่ เรียกว่ายังไงเรียกว่าสวยงาม smooth นะครับผมจะโดนป้อมไหมเนี่ย
ใช่ม้วนตัวไป
นะครับผมจะม้วนตัวออกไปอ้าวเอ้ย
อืมอืม2 เม็ดเหลืออีกเม็ดเดียวนะครับ
สบายตัวไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปตายให้ดูนะครับว่าเวลาตาย
โอเค โอเค
Azuremir ตายแบบไหนนะครับ
เปิด ออวิชั่นไว้แล้วนะครับ โอเคตั้งใจดูให้ดีนะครับช็อตเดียวเท่านั้น
ช็อตเดียวเท่านั้นครับ
ตูมเดียว
ตูมนะครับผมก็จะม้วนตัวลงไปตายนะครับผม
ม้วนตัวครับ ลูกแก้วก็หล่นสองลูก
ลูกแก้วจะหล่นลงมาก่อนนะครับสองทางแล้วก็ม้วนตัวลงไปตายนะครับ
อืม อืม โอเคครับ
อย่าไปทำนะครับอย่างนี้นะครับตอนเล่นจริงนะครับผมอันนี้ตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเรา
Your bottom tower is under attack.
ไปตายให้ดูนะครับตัวเล็ก
อืม
เมื่อกี้เป็นตัวเลื้อยตัวบินนะครับผม
ครับผม
เราจะเอาตัวเล็กไปตายให้ดู
โดนทีเดียวก็ตายนะครับตัวเล็ก
จริงเหรอเรื่องมันเท่ากันเหรอ โอ
ตูมทีเดียว
Radiant's courier has been killed.
้ ทีเดียวเลยครับน็อกเลยอันนี้น็อกไม่มีความสง่างามเลยครับเมื่อกี้นี่จะดูสง่างามมากมีการเลื้อยมีการม้วน
ใช่ ทีเดียวตาย ใช่ครับ ใช่
โอเคเดี๋ยว
I.
ไม่ใช่ละ ก็สำหรับตัวมังกร Azuremir นะครับผมก็ถือว่าเป็นมังกรที่ต้นไม้บังเดี๋ยวแบบ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยงามมาก
อืมใช่ครับ
ก็ถือว่าสวยงามในเรื่องของการเคลื่อนไหวแล้วก็ความเนียน
ใช่จุดเด่น
นะครับที่ดูเหมือนกับล่องไปตามลม
ใช่ครับผม
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือมีจุดเด่นนิดนึงก็คือเราอาจจะมองมันไม่ค่อยเห็น ถ้าใช้ฝั่งใดเนี่ยจะแทบมองไม่เห็นเลยเพราะว่าสีมันจะเข้ากับพื้นมาก
อืมครับ
อาจจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสังเกตได้ยากหรือเปล่า
ใช่พรางตาได้แป๊บหนึ่ง
ครับดูพลางตานะ โอเคก็เราก็สองคนก็มาจาก Dota 2 Shop Thai นะครับผมก็
ใช่ครับก็มีวิดีโอเยอะแยะนะครับ
จะ ใช่ครับมีวิดีโอมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น Review ไอเทมนะครับผมแล้วก็มีพวกเปิดหีบวัดใจ
อืม อ่าครับผม
นะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องของการ Review นะครับผมหรือว่าไอเทมใหม่ๆนะครับก็สามารถ
ครับผม
subscribe เราเอาไว้ได้
ใน YouTube นะครับ
ใช่ครับผมก็วันนี้ก็เท่านี้แหละครับผมลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ